สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอะไรก็ไม่รู้ วันนี้นะฮะ ผมจะมาทำการรีวิว ชุดแข่งของว่าที่แชมป์ FA Cup ปีนี้ การท่าเรือ FC ฮะ มาในคอนเซปต์ Roar Your Spirit เสียงคำรามแห่งจิตวิญญาณนะฮะ ปีนี้เป็นของแกนสปอร์ตนะฮะ ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยแปลกตากว่ารุ่นอื่นๆที่ผ่านมา เท่าที่เห็นภาพหลุดมาตอนแรกก็เหมือนจะไม่สวย แต่ว่าก็สวยดีครับ แปลกตาดี สำหรับเสื้อตัวนี้นะครับ ผมชอบตรงที่มันบาง และมันเบากว่าแกนสปอร์ตรุ่นอื่นที่ผมเคยมีนะ มันบางเบาแปลกตาดีครับ เป็นสีน้ำเงินแสด ไม่ใช่แสดน้ำเงิน แต่ก็ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมฮะ สิงโต ส่วนข้างหน้าในเรื่องของเฟล็กก็จัดเรียงได้สวยดี จะเป็นเฟล็กทุกจุดนะครับ ยกเว้นตรงหน้าอกข้างหน้าอกเมืองไทยประกันชีวิตจะเป็นพิมพ์ลายลงไป เท่าที่ผมเดาแล้วเนี่ย ตรงนี้มันน่าจะมาบรรจบเป็นรูปสิงโตเหมือนข้างหลัง แต่ว่าก็ตามนั้นนะครับ ก็ตามที่เห็น มันก็ไม่เห็นหน้าสิงโตอะไรขนาดนั้น แล้วก็ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมฮะ การท่าเรือแห่งประเทศไทย คงความคลาสสิก โดยรวมก็ดูแปลกตาดีฮะ แล้วก็บางกว่ารุ่นอื่น สวยกว่าที่คิด สำหรับแกนสปอร์ตปีนี้ก็ออกแบบให้การท่าเรือแล้วก็มีในเรื่องของทีมอะไรสักทีมหนึ่งอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้ามีโอกาสผมก็จะเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะอีกทีนึงนะ สวยดีครับ พออยู่ในสนามเฟล็กข้างหลังของนักเตะมันจะเป็นสีส้ม มันก็ตัดกับสีสนามดี ผมว่ามันค่อนข้างลงตัวแล้วก็แปลกตาดีครับสำหรับแกนสปอร์ตปีนี้ครับ